สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะเห็นว่าครั้งก่อนๆมาตัวนี้ก็มาฉีดวัคซีนมาตัวนี้ชื่อลอล่า แล้วคราวนี้เหมือนกับตอนเด็กๆอ่ะก็คือเป็นช่วงที่เจ้าของออกมาแจ้งว่าเป็นตัว เมีย แต่พอเขาโตแล้ววัคซีนเข็มนี้ก็เป็นวัคซีนเข็มสุดท้ายซึ่งจะครบโปรแกรมวัคซีนแมวแล้ว ก็เจ้าของก็สงสัยเรื่องของเพศแมว ซึ่งตัวนี้คุณหมอตรวจแล้วว่าพบว่าเป็นเพศอะไรคะ
เออน้องแมวคนนี้เนาะก็ ตรวจแล้วนะคะเจอว่าเป็นเพศผู้นะคะเพราะว่าเออมีอัณฑะสองข้างเนาะแล้วก็มีอวัยวะเพศของลักษณะของเพศผู้นะคะซึ่งก็คุณแม่ทีแรกก็คิดว่าเป็นตัวเมียเนาะก็เลยชื่อว่าน้องโลล่าแต่ว่าพอโตมาเนี่ยพออายุเยอะขึ้นมันเริ่มชัดเริ่มมีถุงอัณฑะแล้วก็มีอัณฑะเนี่ยมันก็เลย เออชัดเจนว่าน้องอ่ะไม่แบบไม่ใช่ตัวเมียเนาะแต่ว่าเป็นตัวผู้ <laughs> อืม
สรุปก็คือตัวนี้คือตั้งใจจะเอามาผสมพันธุ์แล้วก็เหมือนกับ่
ใช
มีลูก แล้วคราวนี้ก็คือจากครั้งตัวที่บ้านก็คือมีตัวผู้อยู่แล้วสองตัวสามตัวคือซื้อมาทีไรได้แต่ตัวผู้ <laughs> ซึ่งตั้งใจจะ ให้เป็นตัวเมีย
อยากได้ตัวเมีย
แล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่า เราจะแยกเพศหรือว่ามีวิธีการสังเกตอย่างไรบ้าง ถ้าสมมติว่าเราจะไปเลือกลูกแมวสักตัวมาเลี้ยงเพื่อที่จะกำหนดเพศได้
ค่ะก็โดยปกติเออน้องแมวอาจจะดูค่อนข้างยากเนาะตอนที่ตัวเล็กๆอยู่อะค่ะเออแนะนำว่าโดยปกติแนะนำว่าให้เลี้ยงตอนที่อายุประมาณสองเดือนเนาะเพศจะชัดขึ้นนะคะเราจะเห็นว่าตัวผู้เนี่ยจะเริ่มมีถุงอัณฑะนะคะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เรารับมาตั้งแต่เด็กเลยการดูเพศอะค่ะอาจจะต้องดูว่าลักษณะของรูอวัยวะเพศอะค่ะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะลักษณะเป็นแบบแบบยาวหรือว่าแบบกลมถ้าแบบยาวเนี่ยอาจจะเป็นตัวเมียนะคะแบบกลมอาจจะเป็นตัวผู้แล้วก็เอออาจจะดูความห่างของก้นกับตัว ตัวเอ่ออวัยวะเพศเขาเนาะว่าความห่างมันประมาณไหนนะคะถ้าถ้าห่างกันมากอะค่ะแนวโน้มจะเป็นตัวเมียสูงแต่ว่าถ้า เออถ้าห่างกันน้อยขอโทษค่ะถ้าห่างกันน้อยแนวโน้มเนี่ยจะเป็นตัวเมียสูงแต่ว่าถ้าระยะห่างของรูก้นกับรูอวัยวะเพศห่างกันมากอะค่ะแนวโน้มที่จะเป็นตัวผู้อะจะสูงกว่านะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอเด็กๆอะเนาะมันก็อาจจะดูยากอย่างที่บอกว่าแนะนำว่าสองเดือนหย่านมแล้วอาจจะดูได้ชัดขึ้นนะคะ
ก็ตัวนี้ก็ได้มาตั้งแต่ตัวที่เดือนหนึ่ง ซึ่งระยะเวลา นั้นก็ยังเด็กมากๆ แล้วก็ข้อสำคัญคือตัวนี้ก็คือเหมือนกับไม่ได้ไปเลือกเอง คือเหมือนกับอ่า ส่งมาให้ แล้วก็เจ้าของคือไม่ได้ดูเพศไม่ได้สัมผัสก็เหมือนกับได้แต่แมวเพศผู้มาสำหรับบ้านนี้ก็จะมี แมวเพศผู้สามตัวซึ่งถ้าสมมุติว่าใครสนใจ อยากได้พ่อพันธุ์ก็บ้านนี้ก็ยินดีที่จะแบบพร้อมที่จะมีครอบครัวก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเราก็เข้าใจผิดว่าเป็นตัวเมียมาตลอดพอเขาเริ่มวัคซีนเข็มนี้เขาเริ่มดื้อเริ่มมีความแบบก้าวร้าวแล้วก็เริ่มมีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น ก็เลยทำให้เราไปพิจารณาเรื่องของเพศกันใหม่ก็พบว่าตัวนี้เป็น แมวเด็กชายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับท่านใดที่ หาแมวเลี้ยงก็ควรที่จะอายุประมาณสองเดือนก่อนจะได้ จะได้เพศตรงตามที่เราต้องการถ้ายังเด็กๆไปบางทีอาจจะคลุมเครือหรือว่ามองเพศไม่ชัดเจนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านก็อาจจะมาแชร์เรื่องเพศของแมวดูอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ